ถ้าพูดถึงยูทูบเบอร์ที่มาแรงและมีชื่อเสียงตอนนี้แน่นอนฮะต้องมีชื่อของคัลแลนกับพี่จอง
ถูกต้อง
เป็นพรีเซนเตอร์กี่ตัวแล้วฮะตอนนี้นะฮะไปไหนก็เรียกว่าห้างแตกนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเกิดดราม่าขึ้นครับคุณผู้ชมครับหลังจากคัลแลนกับพี่จองไปทำ YouTube ฮะที่เกาะขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันคือเกาะปันหยีฮะที่จังหวัดพังงาปรากฏ ระหว่างถ่ายคลิปเจอเลยฮะแม่ค้าฮะขายของแพงมากและหลายคนบอกพอดูคลิปของคัลแลนกับพี่จองบอกทำไมที่เกาะปันหยีอะ ราคาของแพงทุกอย่างเลยจนโซเชียลบอกว่านี่เป็นการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะเนี่ย
เหมือนนี่ครับ
ค่ะไอ้นี่มันไอ้นี่ไอ้นี่มันแพงไอ้นี่หอยมุกไอ้นี่ห้าร้อยไอ้นี่สามร้อย
ค่ะ อ่าทั้งหมดเป็นเลยโอเคค่ะโอ้สวยนะ
เป็นแปด
ลดราคานิดหน่อยได้ไหม
ป้าแถมไปหนึ่งอันเป็นหนึ่งพันไอ้นี่เป็นเป็นเป็น
ลดราคาหน่อยได้ไหมครับปรากฏแม่ค้าบอกอ่ะถ้าเอาวันนี้อีกหนึ่งอันก็คิดพันหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปบางช่วงบางตอนของช่อง YouTube Cullen Hateberry นะฮะซึ่งเป็นตอนที่คัลแลนกับพี่จองฮะยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้ไปเที่ยวที่เกาะปันหยีจังหวัดพังงาปรากฏพี่จองกับคัลแลนแวะซื้อของฝากเป็นเครื่องประดับจากเปลือกหอยพอถามราคาแม่ค้าบอกว่าสองชิ้นคิดแปดร้อยบาทฮะแต่ปรากฏพอนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะคัลแลนกับพี่จองบอกว่าลดราคาหน่อยได้ไหมครับปรากฏฮะแม่ค้ารายนี้ก็เลยบอกว่านี่ถ้าเอาเพิ่มอีกหนึ่งอันเนี่ยจะเหลือ หนึ่งพัน บาทชาวเน็ตที่ดูคลิปของคัลแลนกับพี่จองก็บอกเลยฮะ โอ้ทำไมมันลดราคาแล้วทำไมมันแพงกว่าเดิมล่ะอะไรอย่างนี้นะฮะขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะในคลิปของคัลแลนกับพี่จองที่ไปเที่ยวที่เกาะปันหยีก็เห็นว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะฮะทำไมคิดค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆมันแพงไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตแสดงความเห็นอาทิค่าเรือ หนึ่งพัน บาททั้งที่ใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเดินทางไปที่เกาะราคาค่าอาหารนะซึ่งร้านมีพฤติกรรมคือราคาแปดร้อยบาทแต่พอจ่าย หนึ่งพัน บาท
โอ้
ไม่ทอนเงินนะแต่นำของแถมไม่แทนยังไม่รวมถึงค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารมื้อค่ำนะครับชาวเน็ตก็เลยอยากให้นำมาเปิดเผยฮะเพื่อเป็นอุทาหรณ์นี่ขนาดคัลแลนกับพี่จองนะฮะโดนขนาดนี้ด้วยหลังจากเกิดกระแส คลิปนี้ของคัลแลนกับพี่จองปรากฏฮะคุณผู้ชมฮะชาวเน็ตที่ไปเที่ยวเกาะปันหยีโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากหลายคนบอกเข็ดแล้วฉันจะไม่ไปเที่ยวอีกเด็ดขาดแล้วก็จะไม่แนะนำให้ใครไปเที่ยวด้วยนะฮะแล้วก็หลายคนบอกว่าโหพฤติกรรมของพ่อค้าแม่ค้านี่ทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมฮะเป็นความเห็นของชาวเน็ตส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ได้บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เกาะปันหยีทุกคนจะเป็นแบบนี้และเอาละฮะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการนำเสนอข่าวล่าสุดคุณประสิทธิ์เหมินครับรองนายกอบตเกาะปันหยีก็ชี้แจงนะครับบอกว่าหลังจากได้ทราบข่าวกรณีของคัลแลนกับพี่จองไม่สบายใจครับยืนยันว่าเรื่องค่าเรือ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนั้นเป็นการใช้บริการที่ท่าเรือบ้านในงบซึ่งเป็นการเหมาเรือไปส่งและไปรับกลับอีกวันหนึ่งซึ่งราคานี้ยืนยันว่าเป็นราคาปกติของค่าราคาเรือเหมานะครับขณะที่ราคากลางของทางราชการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนเรื่องของฝากที่ทำจากหอยมุกสอบถามจากคนขายแล้วบอกว่าคนซื้อเลือกสองชิ้นแปดร้อยบาทและอยากได้ของแถมจึงเพิ่มสร้อยข้อมืออีกหนึ่งชิ้นรวมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและลดเหลือ หนึ่งพัน บาทยืนยันว่าไม่ได้มีการยัดเยียดแต่อย่างใดครับ ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับทางด้านของท่านรองนายกอบต เกาะปัญญีเองก็บอกว่าจากกระแสที่เกิดขึ้นก็ขอน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็ยอมรับว่าราคาของกินต่างๆเนี่ยที่เกาะปัญญีจริงๆไม่แตกต่างจากในเมืองแต่ว่าไม่อยากจะแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างกับกระแสดราม่าในโซเชียลนะครับก็ถือเป็นบทเรียนที่ชาวเกาะปัญญีนะฮะก็ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับผมอ่ะก็แต่ขณะเดียวกัน ท่านรองนายกอบตเกาะปัญญีบอกว่าถ้าใครที่ยังมีการสร้างความเสียหายหรือทำให้ชาวเกาะปัญญีเสื่อมเสียชื่อเสียงก็จะมีการพิจารณาใช้กฎหมายต่อไปนะอ่ะเราก็นำเสนอสองมุมนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ว่ามันก็เป็นภาพสะท้อนเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับผม